สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆนะคะ แปลงนี้นะคะบ้านหลังใหญ่เลยค่ะทุกท่านล้อมรั้วเรียบร้อยมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด 100 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ทำเลดีอยู่ใกล้เขื่อนป่าสัก อยู่ใกล้โรงพยาบาลวังม่วง อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้ตลาด สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยนะคะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงค่ะ อยู่บนที่ดิน 100 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร น้ำไม่ท่วมนะคะ อากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวอยู่ติดริมแม่น้ำป่าสัก น้ำไม่ท่วมเดินทางสะดวกค่ะ ราคา 2,900,000 บาทนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่แปลงจริง ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดล่วงหน้าและไปดูก่อนค่ะ ไปชมทำเลชมบรรยากาศด้วยตนเองพร้อมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ